สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของคุณ Channel นะครับช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับในวันยี่สิบสี่พร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตาครับของคนที่เกิดในราศี ในราศีมีน นะครับในราศีมีน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคนที่เกิดในราศีมีนนะครับคือตั้งแต่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับถึงยี่สิบมีนาคมนะครับมีดวงชะตานะครับเป็นอย่างไรบ้างอ่าครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวคุณณัฏฐ์ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับเลือกไพ่ก่อนนะครับเลือกไพ่นะครับเลือกไพ่นะครับเป็นตัวแทนของ ราศีมีนนะครับในการเลือกไพ่เพื่อจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะครับให้กับทุกทุกท่านนะครับก็นะครับเราจะคุยกันนะครับในทุกๆคลิปก็คือจะในสี่เรื่องสี่หัวข้ออยู่แล้วนะครับก็คือการงานนะครับการเงินนะครับความรักแล้วก็สุขภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสี่หัวข้อนี้นะครับของหนุ่มสาวหรือว่าชาวราศีมีนนะครับซึ่งจะเป็นดวงชะตา นะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเราจะมาดูกันนะครับ ขอนะ เลือกไพ่ก่อน นะครับดูสิครับว่า ราศีมีนนะครับช่วงนี้จะมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเอาละเดี๋ยวเราเริ่มจากการงานก่อนเลยมาดูกันเลยครับว่าการงานนะครับของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงนี้นะครับราศีมีนการงานก็มีความโดดเด่นเช่นกันนะครับโดยเฉพาะงานในกลุ่มอาชีพนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับอะไรอะ กับครูกับอาจารย์อันนี้ไม่รู้ว่าช่วงนี้ติดโควิดหรือติดอะไรหรือเปล่านะครับดูแล้ว เหมือนกับอาจจะอยู่นิ่งสักนิดนึงนะครับแต่ว่ายังอะไรอ่ะยังได้รับรับตังอยู่รับค่าจ้างอยู่นะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต่เพียงแต่ว่า ก็ดูว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะครับยังมีความมั่นคงอยู่แต่เพียงแต่ว่า คุณณัฏฐ์เชื่อว่านอกจาก นอกจากอ่า งานที่เป็นงานประจำแล้วเนี่ย ก็คิดว่าราศีมีนเนี่ยน่าจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในช่วงนี้นะครับไม่รู้ว่ามีทำงานเสริมทำเพิ่มเติมทำอะไรหรือเปล่าอ่ะแต่เขาก็เชื่อว่าดีอยู่เช่นกันนะครับเพราะว่าดวงเกณฑ์การงานของอ่า ราศีมีนนะครับจะเป็นขยับนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า ขยับแล้วเนี่ยชาวราศีมีนอาจจะต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นนะนะครับอาจจะต้องมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นหมายถึงว่าถ้าเราทำประจำแล้วมีงานเสริมเป็นงานส่วนตัวก็รับผิดชอบมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเราทำงานประจำอยู่อาจจะครับอาจจะมีการได้รับมอบหมายได้รับมอบหมายหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่มากขึ้นที่สูงขึ้นก็ทำให้อาจจะมีการทำงานที่เยอะขึ้นในช่วงนี้อ่ะแต่สุดท้ายก็แต่ว่า ภาพรวมนะครับกับการงานยังตอบว่าดีอยู่ นะยังตอบว่าดีอยู่นะครับคราวนี้การงานการเงินบ้างนะครับการเงินการเงินของหนุ่ม สาวหรือว่าชาวราศีมีนนะครับการเงินตอบว่ายังดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าอาจจะตามใจตัวเองสักนิดนึงในช่วงนี้อาจจะอยากได้ของอยากเอฟสินค้าอยากจะไปนู่นอยากจะกินอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ก็อาจจะมีการใช้เงินกับเรื่องตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับกับเกณฑ์การเงินของหนุ่มสาวราศีมีนหรือว่าชาวราศีมีนนะครับ ถ้าถ้าไม่ไปยืมตังค์ใครในช่วงนี้นะครับก็จะมีคนมายืมตังค์นะครับมีคนมาขอยืมตังค์ก็ต้องระวังด้วยนะครับกับว่ากับคนที่มาขอยืมนะครับอาจจะมีการอาอาจจะมีการเบี้ยวอาจจะมีการอ่า อะไร ใช้จ่ายไม่ใช้จ่ายสิใช้หนี้เราไม่ตรงตามกำหนดไม่ตรงตามเงื่อนไขที่ตกลงเอาไว้อ่ะยืมวันนี้อีกอาทิตย์หน้ามาใช้เถืออาทิตย์หน้าไปทวงบอกไม่มีแล้ว อ่ะก็อยู่ในอารมณ์แบบนี้ได้ต้องระวังเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับเพราะว่ากับเรื่องของการเงินอ่ะยังมีการถูกปกปิดด้วยนะ ชาวราศีมีนครับมีการถูกปกปิดถูกซ่อนเร้นถูกโกงถูกหักหลังด้วยยังต้องระวังอยู่นะครับถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้นะครับ มาดูสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพของชาวราศีมีนนะครับอ่านะครับถ้าเป็นสุขภาพนะครับ ชาวราศีมีนนะครับยังต้องนะครับยังต้องระวังเรื่องของอ่าโรคภัยช่องท้องครับกระเพาะลำไส้ นะครับช่วงนี้ไม่รู้ว่าเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ไปกินอะไรที่มันมันเป็นปัญหาหรือเปล่าคือกินไปอาจท้องท้องเสียท้องอืดกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้อยู่อาจจะปวดท้องก็ได้นะครับพวกนี้อ่ะก็แต่ว่าด้านสุขภาพยังต้องยังต้องระวังนะครับต้องระวังเรื่องตรงนี้อยู่ตรงจุดตรงนี้อยู่นะครับความรักบ้างครับราศีมีนนะครับกับความรักเป็นยังไงนะครับความรักกับราศีมีนนะครับถ้าตอนนี้นะครับถ้าคนที่โสดอยู่นะครับคุณเชื่อว่าในช่วงต้นปีนี้เลยเดือนมกราคมนี้เลยนะครับมีเกณฑ์แล้วครับจะเจอเจอ เจอคน ที่ชอบเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจนะครับอาจจะมีปิ๊งอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้นะครับก็ ถือว่าเป็นเป็นต้นปีที่ดีกับเรื่องของความรักเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วจริงๆก็ยังรักกันดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกกันสักหน่อยหนึ่งนะครับพอดูแล้ว ในช่วงต้นปีนี้เลยกับหนุ่มสาวนะครับราศีมีนหรือว่า ราศีมีนที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องที่ต้องอะไร ขัดแย้งกันเรื่องของความคิดหรือเรื่องของทัศนคตินะแล้วก็อาจจะมาถกเถียงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเจรจาค่อยๆพูดคุยกันนะครับสำหรับหนุ่มสาวชาวราศีมีนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคลิปดวงชะตาครับทั้งสี่หัวข้อการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของชาวราศีมีนนะครับคุณก็ฝากกด subscribe ครับกดไลค์และกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจคุณด้วยครับในการทำคลิปดีๆครับมาให้ทุกทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ